ได้พ้อกันเฮาบ่ได้เห็นกันจักปีแล้วเพื่อน
เออ โอ้ยโดนละเด้ตั้งแต่
ตั้งแต่ไปพ้อกันยามค่ำๆมื้อนั้น
เออโยนสี่ยู
ผัวเกาหลีมาหาเที่ยบ่ซุมื้อนี่
หลังจากนั้น คือเก่าหั่นล่ะ
โอ
ยังบ่กลับ้บ้านก็ได้มีผัวคือเก่าหั่นล่ะ
ได้ผัวแล้ว
อืม
ไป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 นำกันนะไป
ผัวเกาหลีขับแท็กซี่
เดี๋ยวพอดีมาพ้อหมู่
อืม
มาพร้อมกันได้เงินหลายล้านแล้วพี่น้องส่งเงินเงินเดือนหลายบ่ได้ซุมื้อนี่ บ่แม่นสี่ล้านกว่าติ
สำเก่า สำเก่าบ่เกินสาม
บ่เกินสาม
สามเก้าสามแปด
สามแปดสามเก้าแต่ว่าส่งนี่บ่หลุดสามจักเที่ย
แม่น
นี่ของแท้ครับพี่น้องหมู่ผมมาพร้อมกันเกิดพร้อมกันปีเดียวกันกลับไปพักพร้อมกันเฮาได้บินเข้ามาพร้อมกันบ่
ก็พร้อมกันแหละเนาะ
ก็บิน <laughs> บ่แท็กซองไหม
เออ
เออแท็กซองกันมาพร้อมกันเนาะเว้ยเออมามือเดียวกัน
เมื่อเดียวกัน กันยังงั้น เว้าอยู่ว่าต้นยังวาน
เออ
ปานไปเฮ็ดงานก่อสร้างหยังน่ะ
โอ้
อืม
โอ้เออ
เออ มาปันคนงานก่อสร้างก็ยังเว้ากันอยู่
เขาเจ้าเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าโอ้ยคือใส่สุดคือไปเฮ็ดงานก่อสร้างเด้อ
เออนั่นตัว ยังได้โสกันอยู่วานนั่นอยู่
เออ โอ้ยอย่าให้ได้แต่งตัวบ่เห็นบ่นี่เอาผู้ใดว่าเฮ็ดเบิ่งดูนี่โอ้ยบ่ธรรมดาเด้เพื่อนผมนี่ ไปกันเลยไปซื้อเดี๋ยวเฮาเฮาไปไปไปนำกันนี่แหละ
เออแล้วค่อยเข้าตลาด
เออไปหากิน
แล้วค่อยไปยางน้ำตลาด
ของร้านไทยจักหน่อยบ่คันค่ากับนี่
เออ นี่ไปนี่ก็ได้
โอ้ยแต่ว่าเฮานัดกับเมียสิไปกินข้าวบ่ได้แท้
เออบ่ไป
ตัวคันตัวว่างตัวไปเรียนนำเฮาเด้อกันเดี๋ยวเฮา
อยู่ใส่บอกที่อยู่
เดี๋ยวท่านน่ะสิเดี๋ยวพาลูกชายมามากินข้าวนำกันจักมื้อนึงถ้าว่างๆตัวได้หยุดงานเสาร์อาทิตย์บ่นี่
เออเออ อยู่เสาร์อาทิตย์ตลอด
เดี๋ยวนี้หยุดเสาร์อาทิตย์ตลอดเด้อหยุดเสาร์อาทิตย์
เออเพราะว่าบ่ได้
บ่ไกลกัน บ่ไกลกันดอกมองเมียเฮาอยู่น่ะบ่บ่บ่ไกลเดี๋ยวค่อยเว้าเว้าอยู่ในนี้บ่ได้
อยู่ใส่ โอ้โอ้ <laughs> แม่นแม่นอยู่ไปก่อนเด้อพี่น้อง
เฮ้ย เออเราเราได้ผัวเกาหลีได้ผัวเกาหลีผมดีใจนำเพื่อนผมได้ผัวเกาหลีเอาแค่นี้แหละเพื่อน
หาเลาะตลาดก่อน อ่าอ่าโอเค
เอาเออเออ ไปพ่อหมู่ หมู่มาพร้อมกันว่างั้น <laughs> ผมก็ที่จริง บ่ได้พ้อกันโดนว่าสิไปกินข้าวนำกันอยู่แต่ว่าโอ้ยแต่ผมก็นัดเมียผมไว้เนาะเมีย ผมก็โดนๆผมได้มาหาเมียผมเที่ยนึงพี่น้องอย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ เออเดี๋ยวสินัดคุยกันเบิ่งคุณยายขายของขายผัก เดี๋ยวผมสินัดคุยกันกับหมู่จังมื้ออยู่ดอกพอได้มากินข้าวนำกัน เฮ็ดแนวกินแนวอยากสู่กันกินมันบ่ได้พ้อกันโดนแล้ว แต่ว่าเมียก็ เมียก็โดนๆที่ได้กินข้าวนำกันกับผมก็เลยนัดกันอีกแล้วมื้อนี้นะครับ เออ นัดกินข้าวนำกันกับเมียอีกมื้อนี้เมียถ่ากินข้าวอยู่ป๊าดอีพ่อไอ้เมียคนมาหลายคักแท้ โอ้ยคนแม่งข้ามทางบ่ทันหมู่แล้วบัดนี้บ่เคิง นี่ร้านขายขนมปังเห็นสาวนุ่นมาทายนี่อยู่นี่มันป๊าดคนอีหยังขึ้นหลายเอามื้อนี้ตลาดนัดติเหรอ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ เอาแม่นหยังคั่นนี่ โอ้ เอามื้อนี้มันเป็นตลาดนัดบ่คนสมาหลายคักแท้ฮะนี่ โอ้บัดนี้ ช่วงนี้หน้าร้อนก็จะเห็นขาวๆเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะเสือขาวเสือหยังหลายเนาะมื้อช่วงนี้ นี่ร้านขาย ร้านนี้บ่าวเวียดนามรอได้นี่ ขายปลาขายหยังเนาะ อาหารทะเล บ่าวเวียดนามหลายคนอยู่นี่ โอ้ อันนี้ผู้เฒ่าขายถั่วขายงา ข้าวถั่วงา หลายคักพี่น้องหลายแห้งหลายแห้งพูดอ่ะโอ้ยจังอย่างเนี้ย รอรถรอข้ามถนนนะครับโอ้โสมก็มีวันนี้ โอ้บักหลาย ไปไปไป โอ้ทุกคนหลายครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้เป็นวันโอ้มื้อนี้เป็นตลาดนัดเขาคักๆมื้อนี้ โอ้ยจักรยานจอดไว้ไสบะ หาหม่องจอดจักรยานก่อนบ่ไหวบ่ไหวรถหลาย ปอดคนไหม <coughs> อู้ ปอดถูปลาหมึกกะหลายปลาอหยังเนี่ยโอ้ เอา คนกะหลาย หลายคักหลายเนี่ย โอ้แต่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  เฮ้ยคนอีพลอยแม่มื้อนี้ มีทั้งคนมีทั้งเด็กน้อยเอ้า เด็กน้อยว่าแม่นคนดิ มาหลายคักแต่บัดอีพลอยแม่เอ้ย สิไปหาเบิ่งอันผ้าปูที่นอนให้ลูกชายพี่น้อง โอ้โห โอ้ขายไปจังซี่เลยบ่ ร้านขายหมู เอา โอ้ตลาดนัดคักๆมื้อนี้มาเจอตลาดนัดคักๆมื้อนี้ มาสุระด่วนๆสิกลับไปกินข้าวกับเมียเสียได้มื้อนี้นะพี่น้อง ป๊อด เอาตัวหัวหยังนี่ โอ้หยังนี่ ป๊อดหยังวะ
차에 뭐를 가지러 가셔가지고.
โอ้ โอ้จะมันหยังเนี่ยบ่เคยกิน อ๋อ เออพอได้มักร้องเพลงก็อันนี้เลย โอ้ยจักสิเบิ่งหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลายครับ เอาพอเย็นนี่ <laughs> ขายหมากไม้แล้วมาขายเนื้อแล้วบัดนี้ โอ้โอ้แม่ค้าสวยตัวนี้ แม่ค้าขายสวมคือผู้งามแต่บัดนี้เนาะโอ้ แม่ค้าขายสวมผู้งามตัวนี้ แม่นหยังแน่ล่ะนี่เท่าก็มีแล้วนี่ เท่าเก่าบ่ โอ้ อืมหมื่นวอนหมื่นวอนนะท่านเอา โอ้ โอ้ เห็ดหยังล่ะบัดนี้ มันก็จังเห็ดที่เกิดน้ำเงาบักขามแท้ฮะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้สมุนไพรล้วนๆปลาทั่วเห็ดไหม อ๋อถั่วอีไฟแม่เห็ด โอ้โหดโพดแท้ ไม่หยังระบาดนี่ ปลากระเบียนตีนี่อ๋อทั่ว อู้ จอดจักรยานไว้ข้างนอกยังมาเนาะทั้งซื้อเสียไว้อีกสามตัวมัน พ่อแม่พี่น้อง ป้าตัวปลาอีหยัง โอ้โทษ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  หลายครับพี่น้องของกิน ปลาหมึกแห้งก็มีนี่ทุ่มนี่ตากแห้งไว้แล้วนี่ทุ่มนี่ตากแห้งเรียบร้อย มะโมก็มีนะครับมะโมโอ้นี่ครับผู้ใดอยากเห็นต่อหม้อนี่แหละต่อหม้อของแท้แกงโมครับผม ตัวนี้ ใส่ขวามีเบิด อืม หลายครับคนนี่หลาย โอ้อันนี้ขนมเด้อบัดนี่ อืมเนาะคนลูกชายมาพอนี่ อืม อืมโอ้ จักมันอย่างแน่ดอกเพิ่งปลาแห้ง ว่าเนาะ สองข้างทางครับพี่น้อง อันนี้ความสวยความงามนี่โอ้บ่ได้ส่วนเพื่อนมานำ มันยังแน่ระบาดนี่ เออ ปลาหมึกเทิงกุ้งเทิงหอย พริกพริกเผ็ดพริกบ่เผ็ดนี่เบิด โอ้ร้านนี้ก็เป็นแต่แซ่บแท้ กิมจิ เออร้านนี้ก็อาหารอร่อยนี่พี่น้องแม่ค้าสวยพร้อม โอ้บักเกาลัดปะนี่อ๋อโถู เกาลัดก็มีปะนี่ อาจจะไล่ตานิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผมกับแพนกล้องซ้ายขวาเนาะ อยู่ไสละบัดที่นี่ร้านนั่นนั่นเนี่ย ว่าสิมาเบิ่งอันผ้าปูที่นอนให้ลูกชายไหม โอ้ย อ้าโถ บ่เห็นอย่างเด้อมีแต่คน ป้าอันนี้ดอกไม้ป่ะนี่ อันนี้ดอกไม้ป่ะนี่โอ้ยดอกไม้ป่ะนี่ ไปมาความสวยความงามมัน โอ้ โอ้โห ของแท้ที่พี่น้องว่ามันของปลอมว่ามันพลาสติกดินี่ ของแท้ทั้งหมดนะครับ โอ้งามครับ เป็นตลาดนัดมือมื้อนี้ลงแสดงว่ามื้อนี้วันที่สิบสามเลยนี่ แสดงว่ามื้อนี้วันที่สิบสามลงท้ายด้วยเลขสามจะเป็นตลาดนัดนะครับโอ้อันนี้ไม่อวบน้ำ